อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหล่ามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อมาพบกันในช่วงตอนเที่ยงวันที่ 26 มีนาคม 65 ตรงกับวันเสาร์วันหยุดวันแรกของสัปดาห์นะฮะเอาละในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทางช่องได้รับชมกันนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลของเจ้ฟองเบียร์เป็นของแท้ 100% นะครับผม เงินเทวดาเนาะเป็นของแท้เหมือนกันนะครับเมจิพารวยนะครับผม หน่วยบนอาจารย์รัชนกแล้วก็จะมีข้อมูลจากเด่นบนไม่ปักหลักอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยนะครับผมเอาละเราไม่รีรอไม่รอช้ามาเริ่มรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับผม เรามาเริ่มที่สูตรแรกของเรานะฮะเป็นสูตรเด่นบนแอดอินทรเทวนครแบบไม่ปักหลักเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมเข้าไปที่ 7 และก็ 8 ทั้งหลักหน่วยและก็หลักร้อยบนเนาะเต็มเต็มเลยออกไปที่บนคือ 8 6 7 นะครับผมเอาละงวดใหม่นี้วันที่ 1 เดือน4/65 นะครับมีเด่นบนคือ 6 5 8 แล้วก็ 4 เด้อนะครับ6 5 8 แล้วก็ 4 นะครับผมใครที่ชื่นชอบผลงานเนาะก็รับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดอินทอนด้วยนะครับสำหรับข้อมูลต่อมาจะเป็นของยายผาสวรรค์บรรเลงเลขนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วเนี่ยเข้าไปที่ 76 แต่เป็นตัวกลับของ 2 ตัวบนเนาะเนี่ยถ้าใครนะครับเล่นตัวกลับด้วยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ มาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่ 1/4/65 นะฮะเลขออกวันศุกร์เด้อในงวดนี้นะฮะ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ25 จุดด้วยกันเนาะตั้งแต่ 12 จนถึง 09 นะครับตั้งแต่ 12 จนถึง 09 จากยายผาสวรรค์บรรเลงเลขนะฮะปักหลัก 10 ไปที่ 1 4 7 8 แล้วก็ 0 ปักหลักหน่วยไปที่ 2 3 5 6 แล้วก็ 9 นะฮะหาเลขเด่นหรือแต้มหรือเลขดับมาลองคัดดูนะจากยายผานะใครที่รอสูตรนี้อยู่ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ข้อมูลต่อไปนะครับก็จะเป็นของคนไทยบ้านเนาะซึ่งคนไทยบ้านนี้นะฮะหลายงวดที่ผ่านมานะครับก็เคยให้เข้ามาแล้วเนี่ย3 ถึง 4 งวดติดๆเลยนะครับแต่ช่วงหลังๆมานี้ไม่ค่อยเข้าเลยเนาะนะครับในงวดหน้าจะให้เข้าหรือไม่ติดตามกันนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับ3ตัวบน2ชุดเนาะ498และก็402นะครับ2ตัวบนล่างมี98นะครับ02 05 94และก็71นะครับเป็นของแท้จากคนไทยบ้านในงวดนี้ใครที่ยังตามอยู่ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากคนไทยบ้านนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปจะเป็นของอาจารย์เสือคิมชากังราวนะครับก็จะเป็น เด่น10หน่วยบนและก็แต้มรวม10หน่วยบนด้วยเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเด่นไม่เข้าแต่เข้าแต้มรวม10หน่วยบนคือ3เนาะนะครับ6กับ7แต้มรวมก็คือ3นะครับผมมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่1เดือน4/65เด่น10หน่วยบนก็คือ4 6แล้วก็8นะครับผมส่วนเด่นแต้มรวม10หน่วยบนก็ให้มาที่6 7 8 9 0แล้วก็1เนาะ ใครที่รอสูตรนี้อยู่ก็สามารถที่จะแคปหน้าจอเอาไว้เลยเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เสือคิมชากังราวด้วยนะครับ และสำหรับข้อมูลต่อมานะครับผมก็เป็นของชุดโต๊ดรางวัลที่1อาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีนะครับสำหรับงวดที่แล้วเนี่ยเข้าโต๊ดบนจริงๆไปที่768เนาะนะฮะ768ชุดโต๊ดของ3ตัวบนนะครับแถวที่4นะครับ ก็ให้ มาแล้วในงวดนี้วันที่1เดือน4นะครับจะมีทั้งหมด72ชุดเนาะทั้งหมด72ชุดยังคงตามสูตรนะครับตั้งแต่105จนถึง869นะครับตั้งแต่105จนถึง869อาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีจัดให้แล้วใครที่รออยู่ก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นของอาจารย์ชัยกูลสูตร1สูตร2และสูตร3นะครับ เป็นสูตรเด่นบนเนาะไม่ปักหลักนะครับสำหรับงวดที่แล้วเนี่ยเข้านะครับครบบนเลยคือ867เนาะมาดูงวดใหม่กันใครที่ขอเข้ามาที่ยังไม่ได้นะครับผม วันที่ 1/4/65 เด่นบนสูตรที่1คือ6แล้วก็9นะครับสูตรที่2ให้มาที่7แล้วก็5สูตรที่3เนี่ยให้มาที่8ตัวเดียวเน้นๆจากอาจารย์ชัยกูลนะครับใครที่ชอบสูตรนี้ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดชัยกูลสูตร3สูตร ด้วยนะครับ และข้อมูลต่อมานะครับก็จะเป็นสูตรหลัก 10 ล่างอาจารย์วันชัยนะครับสำหรับงวดที่แล้วเข้าจริงๆไม่จกตานะครับไปที่0หลักหลัก 10 ของ 2 ตัวล่างนะฮะออกล่างคือ 03 เนาะ งวดใหม่ล่าสุดวันที่ 1 เดือน 4 นะครับผมจะมี 10 ล่างคือ 4 0 1 แล้วก็ 8 เนาะใครที่ยังไม่ได้นะครับผมก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก 10 ล่างอาจารย์วันชัยด้วยนะครับผม สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับผมก็เป็นของภาพปริศนานะฮะนิตยสารภาพปริศนาใบแดงเจ้านี้นะฮะซึ่งนะครับหลังจากที่ให้เข้ามาแล้วเนี่ยหลายงวดเนาะนะฮะแต่งวดที่ผ่านมานี้ก็สะดุดหลุดไปเลยนะครับผมมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่ 1/4/65 นะครับผมมี คำปริศนาให้มาดังนี้นะครับแม่ปลา ปุ้มปุ้ยนะครับถูกปูหนีบหางนะครับผมนางร้องโอดโอยตายแน่ๆนะฮะให้มาดังนี้เนาะนะครับก็ถ้าใครนะฮะที่จะแปลจากตามภาพนี้เลยเนาะก็แปลได้เลยนะครับผมส่วนถ้าใครนะครับที่แปลไม่เป็นเนาะนะครับเจ้าของนิตยสารก็แปลให้แล้วทั้งหมด24 ชุดด้วยกันนะครับตั้งแต่ 01 จนถึง98 นะครับตั้งแต่ 01 จนถึง 98 ให้มาตามนี้และเลขเด่นโดดๆให้มาที่ 5 8 แล้วก็ 9 นะครับผมใครที่รอหรือใครที่ตามอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก นิตยสารภาพปริศนาใบแดงเจ้านี้ด้วยนะครับผม และข้อมูลต่อไปนะครับผมก็จะเป็นของลุงเสริมนะฮะเป็นเด่นบนแล้วก็เด่นล่างเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะครับเด่นบนนะครับของลุงเสริมไปที่ 8 หลักร้อยของ 3 ตัวบนเนาะมาดูงวดใหม่วันที่ 1 เดือน 4 นะครับให้มาที่ 1 แล้วก็ 8 เด้อให้มาที่ 1 แล้วก็ 8 นะครับผมส่วนเด่นล่างก็ให้เข้าเหมือนกันไปที่ 0 นะฮะไปที่ 3 หลักหน่วยของ 2 ตัวล่างเนาะนะครับมาดูงวดใหม่ให้มาที่ 9 แล้วก็ 7 นะครับผมให้มาที่ 9 แล้วก็ 7 เด้อ วันที่ 1/4/65 นี้นะฮะเด่นบนเด่นล่างจะให้เข้าอีกหรือไม่ติดตามกันเด้อ เฮงเฮงปังปังต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผม และสำหรับข้อมูลต่อไปจะเป็นของตารางอาจารย์คมเนาะตารางอาจารย์คมสำหรับงวดที่แล้วเนี่ยเข้าเต็มเต็มครบ 3 ตัวบนเลยคือ 8 6 7 นะครับผมเอาละงวดใหม่นี้ใครที่มีฝีมือจับแม่นๆจับเด็ดๆนะฮะก็ลองจับ แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนนะฮะทางช่องได้เลยเด้อคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม ซึ่งในงวดนี้วันที่1/4/65 นะฮะมีเลข 5 เลข 8 เลข 2 เลข 9 เลข 3 เลข 0 และก็เลข 7 ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะใครที่มีฝีมือเนาะที่จับแม่นๆนะก็ลองจับดูนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์คมด้วยเนาะที่แบ่งปันข้อมูลให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับข้อมูลต่อไปจะเป็นของฉบับที่ 228 จากเริงสารนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะเข้าเด่นบนคือ 6 นะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าใครแปลได้หรือว่าแกะได้เนาะ ก็เข้าไปที่ 6 7 นะครับผม 2 ตัวบนตรงเลยนะครับผมมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่ 1 นะครับเมษายน 65 นะครับผม มีเลขเด่นคือ 7 ตัวเดียวเน้นๆและก็เลขที่ เป็นตัวที่ปริศนาให้มาตามนี้ก็จะมีเลข 6 เลข 7 เนาะที่แอดเห็นก็จะมีเลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8และก็เลข 9 เลข 2 เนาะให้มาตามนี้ หรือถ้าใครที่จะแปลได้นอกเหนือจากแอดนะก็แปลได้เลยเด้อนะครับไม่ว่ากันนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเริงสารด้วยนะครับผม และข้อมูลต่อไปจะเป็นของคู่โต๊ด3ตัวบนแอดข้าวปั้นนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วถือว่าให้หลุดเนาะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่1เมษายน65นะครับผมมีชุด3ตัวบน ทั้งหมดให้มาตามนี้นะฮะปักหลักร้อยไปที่6 8 แล้วก็ ปักหลักร้อยไปที่6แล้วก็8เนาะตั้งแต่680จนถึง699นะฮะตั้งแต่680จนถึง699ใครที่รอชมชุดนี้อยู่ก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากโคโต๊ด3ตัวบนแอดข้าวปั้นด้วยนะครับผม ต่อไปจะเป็นของชุดสรุปอาจารย์พีเนาะชุดสรุปบนล่างอาจารย์พีนะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมาถือว่าให้หลุดเนาะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่1เมษายน65นะครับผมมีชุด2ตัวบน4ชุดเนาะคือ52 57 58และ59นะครับผมชุดล่างมี5 92 96 97แล้วก็98จากอาจารย์พีนะครับผมใครที่รอสูตรนี้อยู่ก็รบกวนที่จะเซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผมและข้อมูลต่อไปนะครับจะเป็นเลขวิ่งบนล่าง2ตัวจากดาวบนฟ้านะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะฮะเข้านะครับวิ่ง ไปที่3เนาะหลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับผมเอาละงวดใหม่นี้วันที่1เมษายน65นะครับผมมีเลขวิ่งบนล่างคือ8แล้วก็9นะครับ8แล้วก็9เด้อนะครับผมใครที่รอสูตรนี้อยู่เลขวิ่งบนล่างจาก ดาวบนฟ้ารับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากดาวบนฟ้าด้วยนะครับผมและข้อมูลต่อไปจะเป็นของอาจารย์เอกสิทธิ์เด่นบนแบบไม่ปักหลักแล้วก็หลัก10ล่างนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วเด่นบนแบบไม่ปักหลักเข้าไปที่6หลัก10ของ3ตัวบนเนาะออกบนคือ8 6 7นะฮะมาดูงวดใหม่วันที่1เมษายน65นะครับเด่นบนคือ6 7แล้วก็8นะฮะ6อีกแล้วแล้วก็7อีกแล้วนะครับทุกท่านจะมาให้เห็นอีกหรือไม่ติดตามกันนะครับผม อีกสูตรหนึ่งของ เอกสิทธิ์นะครับคือสูตรหลัก10ล่างเนาะนะครับให้มาที่3 9แล้วก็5นะครับผม3 9แล้วก็5เด้อนะครับในงวดนี้วันที่1เมษายน65นะครับผมก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะเฮงเฮงปังปังนะครับผมและข้อมูลต่อไปจะเป็นคู่โต๊ดบนนะฮะหาอีกตัวมาใส่เนาะเป็นชุดนะฮะพื้นหลังสีเขียวในงวดนี้นะครับผมสำหรับงวดที่แล้วเข้า67และก็68เนาะนะฮะเข้า2คู่เลย67 2ตัวบนตรงและ68เป็นคู่โต๊ด100และก็10นะครับผมมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่1เมษายน65นะครับผมทั้งหมดก็16 ชุดด้วยกันเนาะขออภัยนะครับผม16 ชุดด้วยกันนะฮะตั้งแต่26จนถึง59นะฮะ16 ชุดด้วยกันปักหลักไปที่2 3 4 แล้วก็5เป็นปักหลัก10เนาะปักหลักหน่วยคือ6 7 8 แล้วก็9นะครับหาอีกตัวมาใส่ใครที่นะฮะได้ที่ไหนก็จับใส่เลยเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากคู่โต๊ดพื้นหลังสีเขียวเจ้านี้ด้วยนะครับผมและข้อมูลต่อไปเนาะก็จะเป็นของเด่นล่างชุดเต็มจากอาจารย์เทพบรรลือนะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมาถือว่าให้หลุดมาแล้วเนี่ย2งวดติดๆเนาะจะมาให้เห็นวันที่1เมษายนหรือไม่ติดตามกันนะครับผมทั้งหมดก็ ตั้งแต่41จนถึง15นะฮะค่อนข้างเยอะเนาะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะสมาชิกก็ลองหาเลขดับหรือเลขเด่นมาลองตัดดูเพื่อที่ใช้มันน้อยชุดลงนะครับผมเอาละใครที่รออยู่ก็ เซฟเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดเต็มล่างอาจารย์เทพบรรลือด้วยนะครับผมและข้อมูลต่อไปจะเป็นของเด่นล่างนะฮะอาจารย์สตางค์เนาะหลายคนก็อาจจะได้แล้วแหละนะฮะก็จะมาทบทวนให้เผื่อใครที่ยังไม่ได้นะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานี้เข้าไปที่3หลักหน่วยของ2ตัวล่างออกล่างมาที่03เนาะ นะฮะมาดูงวดใหม่กันวันที่1เมษายน65นะครับผมมีเด่นล่างคือ7 1 3แล้วก็5เด้อ7 1 3แล้วก็5ชอบเลขไหนจัดได้เลยจัดเต็มเลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดสตางค์เฮงเฮงปังปังนะครับต่อไปจะเป็นของเมจิพารวยนะฮะซึ่งก็จะเป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมานี้ไม่เห็นมันลงให้เลยนะครับผม งวดใหม่วันที่1เมษายน65นะครับผมมีเด่นคือ3 9 4และก็6เนาะชุดจับคู่ได้39นะครับผม34 36นะฮะ94 96และก็46นะฮะจากเมจิพารวยสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกชอบชุดไหนก็จัดเต็มได้เลยเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากเมจิพารวยเฮงเฮงปังๆนะครับ และข้อมูลต่อไปนะจะเป็นของสายทหารวิ่งชุดเก่าเจ้าเดิมที่สถิตินะฮะเดินดีมาแล้วเนี่ย5 ถึง 6 งวดได้เลยนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะฮะเข้าไปที่7นะครับผมหลัก หน่วยของ3ตัวบนเนาะมาดูงวดใหม่กันนะครับผมในงวดนี้จะเป็นเลขอะไรนะฮะวันที่1เมษายน65เลขวิ่งสายทหารคือ5ตัวเดียวเน้นๆนะฮะเลขวิ่งบนล่างแบบไม่ปักหลักนะฮะใครที่รอสูตรนี้อยู่ที่เป็นสูตรเก่าเจ้าเดิมเดินดีมาแล้วเนี่ยหลายงวดแล้วนะฮะก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากสายทหารวิ่งเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม และข้อมูลต่อไปจะเป็นของหน่วยบนอาจารย์รัชนกนะฮะรัฐบาลไทยมีโชคเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆไปที่7นะตรงๆเลยคือ7หลักหน่วยเนาะนะฮะตามสูตรเลยมาดูงวดใหม่กันวันที่1เมษายน65นะฮะหลักหน่วยบนคือ7แล้วก็8ตามสูตรเหมือนเดิมกับงวดที่แล้วนะฮะจะมา7หรือ8หรือไม่ติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์รัชนกสูตรหน่วยบนนะครับผม และข้อมูลต่อไปจะเป็นของเงินเทวดาเป็นของแท้ 100% นะฮะใครก็อยากได้เข้าสู่ปีที่8เนาะของแท้นะฮะ 100% เลยนะครับผมในคลิปนี้สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมเข้าไปที่30เป็นเลขเด่นด้วยเนาะแต่ให้มาที่บนเป็นลงล่างซะงั้นนะฮะมาดูงวดใหม่กันเนาะใครที่ขอเข้ามาในงวดนี้มารับชมพร้อมกันวันที่1เมษายน65นะครับผมมีเลขวิ่งบนไปที่5ตัวเดียวเน้นๆนะครับผม เด่นชุด 3 ตัวบนมี 5 6 9 นะฮะตัดได้ 69 แล้วก็ 65 ที่เป็นเด่น 2 ตัวบนในงวดนี้ด้วยนะครับผมชุดรอง 3 ตัวบนมี 285 นะฮะ549 516 และก็ 568 เด้อเลขวิ่งล่างเนี่ยให้มาที่ 4 ตัวเดียวเน้นๆนะฮะชุดล่างก็จะมี 48 นะครับผม 49 แล้วก็ 41 นะครับผมชุดกันบนล่างทั้งหมด 5 ชุดด้วยกันเด้อ58 61 68 66 แล้วก็ 92 จากเงินเทวดาของแท้แน่นอน 100% นะครับผมใครที่ขอเข้ามาหรือใครที่รอสูตรนี้อยู่เสพข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเงินเทวดาด้วยนะครับเฮงเฮงมันหมานเด้อ ข้อมูลต่อไปนะฮะจะเป็นของรัฐบาลไทยเจ๊ฟองเบียร์เป็นของแท้ 100% เหมือนกันนะฮะสำหรับงวดที่แล้วเนี่ย เข้านะฮะเฉพาะเลขเด่นหรือเลขวิ่งไปที่ 8 เนาะถ้าใครนะฮะเป็นสายวิ่งก็รับโชคเต็มๆนะครับผม มาดูงวดใหม่กันเนาะเลขวิ่งเลขฟันในงวดนี้คือ 5 ตัวเดียวเน้นๆนะครับผม2ตัวบนล่างมี 56นะ57 และก็ 58 เม็ดเดียวคือ 53 และ 953 นะฮะจากเจ๊ฟองเบียร์รัฐบาลไทยของแท้ 100% ใครที่รออยู่นะฮะรีบเอาเลยเนาะเพราะว่าอาจจะอั้นก่อนนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเจ๊ฟองเบียร์รัฐบาลไทยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้เด้อนะครับขอขอบคุณที่รับชมจนจบไปพร้อมๆกันเนาะถ้านะฮะมีข้อมูลที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ